สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่นี่นาดงเกษตรอินทรีย์ฟาร์ม ซึ่งเป็นสวนที่เรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการขุดสระ ว่าจะขุดยังไงนะครับ ให้ได้น้ำขึ้นมาเต็มสระแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูน้ำของเรานะครับ เต็มสระ ซึ่งใบนี้ไม่ใช่ใบแรกของเรานะครับ เป็นใบที่ 12สระ ตรงนี้เป็นสระที่ 12 ของเราแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ขุดมาได้ประมาณ 1 สัปดาห์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ระดับน้ำนะครับ มันจะลึกขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราดูกันครับ ในการที่เราจะได้ระดับน้ำในหน้าแล้งนะครับ ไว้ใช้งานตลอดปีนะ มันก็จะมี จุดสำคัญอยู่ 3 จุดนะครับ เท่าที่ประสบการณ์ผมนะครับ ในการขุดสระมาเนาะ จุดแรกนะครับ เราต้องหาตาน้ำให้เจอนะครับ หรือว่าเราจะทำเป็นบาลายเพื่อหนุนน้ำก็ได้นะครับ ส่วนตาน้ำนะครับ วิธีการหายังไงก็คือ เวลาเราไป ขุดนะครับ มันก็จะมีน้ำใสๆขึ้นมานะครับ หรือไม่ก็ มันจะไม่แห้งตลอดปีนะครับ แต่บางพื้นที่ก็ไม่มีนะครับ บางพื้นที่ไม่มีนี่ก็อาจจะต้องขุดหลายชั้นกันหน่อยนะครับ หรือว่าตาน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เราพบบ่อยมากที่สุดก็คือรากต้นไม้ เราถึงได้ขุดรากต้นไม้แบบนี้นะครับ น้ำก็จะผุดขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยจะใสมากนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับ น้ำจะเป็นน้ำสนิมทั้งหมดนะครับ แต่ณจุดนี้ ไม่มีสนิมเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เพราะว่ารากต้นไม้ต้นนี้ที่ผมเคยขุดน่ะมันจะลึกลงไป 10-15 เมตรเลยนะครับ ตอนผมขุดบ่อน้ำที่เป็นข้อแรกนะครับ ก็คือหาตาน้ำให้เจอนะครับ พยายามนะครับ ซึ่งที่นี่มีอยู่ประมาณ 4-5 จุดนะครับ ที่เราเจอกัน ก่อนหน้านั้นมานี่ที่ข้างๆเนี่ยนะครับ ตรงคลองข้างๆของเราเนี่ยนะครับ ในเดือนนี้ก็จะแห้งสนิทเลยนะครับ เราก็ได้เก็บปลาถ้าใครๆเคยเห็นคลิปเนาะที่ผมทำนะเราก็จะเก็บปลากันอยู่โซนนี้ นี่นะครับ ตอน 2 ปีที่แล้วนะครับ ที่ผมมาใหม่ๆ ไม่มีน้ำเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ มีน้ำใช้ตลอดปี จุดนี้นะครับเพื่อนๆเป็นจุดที่แห้งแล้งที่สุดนะครับ ใน 2 ปีที่แล้วนะครับ แห้งสนิทแล้วเราก็เก็บปลากันนะครับ ใครที่เคยเห็นคลิปเก็บปลานะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับที่เราเก็บปลา ตอนนี้เราเอารถมาขยายออกเพื่อที่เราจะปลูกพืชเพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่เราทำบาลายขยายตาน้ำเพิ่มเติมนะครับ ปรากฏว่า ความแห้งแล้งหายไปหมดเลยครับ ตอนนี้ก็คือน้ำลึกมากนะครับ 2 เมตรนะครับ ที่ให้เขาขุดลงไปนะครับ ตรงนี้ ก็จะลึกมากนะครับ แล้วมีน้ำใช้ตลอดปีนะครับ อันนี้ก็ ปลายเดือนมีนาจะเข้าเมษาแล้วนะครับ ปกติ ถ้าปลายเดือนมีนาเนี่ย น้ำจะหายไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็แก้ไขความแห้งแล้งได้ เรียบร้อยแล้วครับ ข้อที่2นะครับ ข้อที่2นี่คือการ ขุดในระดับที่ต่ำ พยายามหาจุดที่ต่ำที่สุดนะครับ มาขุดน้ำนะครับ เพราะว่าถ้าคุณขุดในที่สูงนะครับ ระดับน้ำอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ถึง เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันถึงมันมาไกลแล้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้ปั๊มน้ำดูดจากตรงนี้ขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ก็คือเป็นข้อที่2ข้อที่3ระดับในการขุดนะครับ ตรงนี้ยังถือว่าตื้นอยู่ เพราะว่าเขากลัวว่าเด็กตกลงมาหรืออะไรเงี้ย มันจะ มีอุบัติเหตุได้นะครับ เราก็เลยไม่ได้ลงลึกมาก ดังจะเห็นเนี่ยนะครับ เนี่ยดังจะเห็นโคลนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือประมาณแต่ว่าถ้าหน้าฝนก็จะสูงระดับนี้เลยครับท่วมหัวเลย แต่ถ้าหน้าแล้งก็จะระดับนี้แหละครับ แต่ก็ถือว่าระดับนี้ก็ใช้น้ำเพียงพอเพราะว่าเราขุด หลายบ่อนะครับ ทีนี้ ข้อที่3ในการขุดระดับน้ำนะครับ เราต้องขุดให้ลึกลงให้จนถึงน้ำนะครับ ถ้าใครที่อยู่สูงนะครับ ให้ขุดออกรอบแรกก่อน แล้วค่อยขุดรอบที่2ลงไปให้ถึงน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็น3ข้อหลักๆนะครับ ที่ผมเจอมาแล้วก็ มีน้ำใช้ตลอดปีนะครับ แต่ก่อนไม่มีนะครับ แต่ก่อนนี้แห้งแล้งมาก เราก็เพิ่งจะมีน้ำในตอนนี้นะครับ ก็ถือว่า เรามาร่วมแชร์ประสบการณ์นะครับ ในการขุดสระกันนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ